เขาบอกว่าบอนสีที่ผ่าไปแล้วปลูกจอมไว้สี่เดือนผ่าได้ใหม่ วันนี้เราจะมารื้อดูนะครับกับบอนสีหนึ่งเดียวในจักรวาล ว่า หัวเขาจะใหญ่ไหมเพราะว่าต้นจอมต้นนี้ผมปลูกมาแล้วสี่เดือนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับหายหน้าหายตาไปสองวัน <laughs> ติดธุระด่วนติดธุระด่วนไม่ได้ลงคลิปนะครับวันนี้ก็จะมาทำการผ่าหัวบอนสีกันนะครับเป็น บอนสีหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับที่ผมผ่าไปแล้วรอบหนึ่งแต่ก็ แบ่งไปหมดแล้วนะครับโดนลูกค้าทางจีนนะครับเนาะชายหน้าชายหน้า <laughs> เหมาไปหมดเลยนะครับเนาะเหมาไปหมดนะครับก็เหลืออยู่ต้นหนึ่ง เอาไว้ให้พี่อุเทนนะครับเนาะเขาโอนตังมาตั้งนานแล้วแล้วก็ฝากเลี้ยงไว้นะครับ ก็ยังอยู่นะครับพี่อุเทนใจเย็นนะครับเนาะแต่ถ้าจะให้ส่งก็ส่งได้เลยนะครับสำหรับของพี่อุเทนเนาะเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับพี่เขาจองไว้แล้วก็โอนเงินมาหมดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าหัวเขาจะใหญ่ไหมนะครับเดี๋ยวให้ดูต้นจอมครับ นี่เป็นต้นจอมครับทุกท่านต้นจอมที่ผมผ่าไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วอ่าเขาบอกว่า เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็รอสักประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนนะครับถึงจะผ่าได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารื้อดูนะครับนี่ต้นจอมของเขาดูอวบๆใหญ่ๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้สักกี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาผ่าพร้อมกันเลยสำหรับ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะทุกท่าน ตอนเล็กๆนี่ไม่สวยนะเขียวปีเลยนะครับพอโตมาโอ้โหเม็ดสีเข้านะครับ ดูเถอะกระดูกสีเขียวนะครับเนาะก้าน ก้านเขียวทุกท่านก้านเขียว กระดูกเขียวนะครับใบออกแบบ โอ้ใบนี่เหมือนหัวใจเลยนะครับเนาะ แล้วก็มีสีแดงเข้านะครับสีแดงเข้าเปลอะๆผสมกับสีขาวนะครับตอนเล็กๆนี่ ไม่สวยอะ <laughs> เขียวปีเขียวปีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาผ่าหัวกันเรามาลื้อดูพร้อมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ มาฮะเรามาลื้อหัวมาลื้อดูพร้อมกันเลยทุกท่าน เดี๋ยวคว่ำก่อน อึ๊บไม่รู้ว่าจะหัวใหญ่ไหม ได้สักสามสี่ชิ้น สี่ห้าต้นก็พอใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูก่อนโอ้หัวใหญ่ หัวใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยว ขอไปล้างน้ำก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวขอไปล้างน้ำก่อนนะครับ นี่ครับทุกท่านอย่างที่เขาว่ากันจริงๆนะครับเนาะสี่เดือน <laughs> อันนี้ผ่าไปแล้วนะครับอันนี้รอบที่สองสี่เดือนดู โอ้หัวใหญ่มากหัวก็ อืม ประมาณนี้นะครับเนาะได้หลายชิ้นอยู่ได้หลายชิ้นอยู่ที่แน่ๆ คือได้ติดเขี้ยวเนี่ยได้แน่นอนละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้น <laughs> ชิ้นเขี้ยวหกชิ้นหกต้น โอ้โห โอเคอยู่ นี่ครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลเนาะ ราคาเขายังสูงอยู่นะครับ ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับสำหรับบอนสีต้นนี้ เดี๋ยวเราไปทำการเฉือนหัวกันเลยนะครับ มาครับทุกท่านเฉือนเลย ไว้จอมเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเล็งก่อน อ่า โอเค จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ไว้จอมเหมือนเดิม ต้อง อันนี้เราจะทำการผ่าตัด ต้องแบบกั้นหายใจด้วยนะ <laughs> นี่ เล็งให้มันแบบตรงๆนะทุกท่าน โอ้ โอ้ เขี้ยวต้นนี้ เอาก่อน อาจจะไม่ได้พูดนะ ตอนเนี้ยทำสมาธิอยู่ นี่ ได้แล้วได้แล้วเขี้ยวต้นนี้ นี่ โอ้ ผมตัดผิดอ่ะ ผมตัดผิด จริงๆจะตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน อันนี้ก็ได้อีกชิ้นหนึ่ง นี่ ของแพงอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฉือนก่อน แน่ นี่ครับประมาณนี้ ไว้จอม เดี๋ยวทำการทาปูนแดงแล้วก็ลงปลูกเลยนะครับเนาะ อันนี้คือไว้จอมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดแต่งตรงนี้ก่อนนะครับ คือเราอย่าให้ตรงนี้แบบยังไงนะ อย่าให้ตรงนี้เขาเขาปูดเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวรอบต่อไปอ่ะ มันจะมันจะปูดขึ้นมานะครับ เราต้องตัดแต่งตรงนี้ จริงๆจะจะตัดตรงนี้ แต่ตัดพลาด แต่ไม่เป็นไร น้องงอกแน่นอน อ่า โอ้เหลืองสวยเลย เดี๋ยวเรามาทำการผ่ากันนะครับ แต่ตอนนี้ได้ละ สองชิ้น นี่ อันนี้คือชิ้นเขี้ยว อันนี้คือชิ้นเขี้ยวนะครับเนี่ย <laughs> ชิ้นเขี้ยวหนึ่งชิ้น นี่สองชิ้นละ เดี๋ยวไปทำการปลูกจอมกัน เดี๋ยวเรามาผ่าหัวกันนะครับ มาครับทุกท่านเรามาทำการชำแหละผ่าตัดกัน เดี๋ยวผมเล็งดูเขี้ยวก่อน อ่า โอเค ผ่าตรงนี้เลยนะครับ นี่ ผ่าแบบ ชิ้นก็ พอดีพอดีแล้วกันเนาะ ไม่เอาเล็กมากนะครับ อืม ก้นนี้ ก้นอันเนี้ย มันจะเน่านะครับ เราก็ไม่เอา เราก็ตัดทิ้งนะครับทุกท่าน เนี่ย อันนี้ตัดทิ้งนะ ไม่เอา เออ ซอย ซอยตรงนี้ก่อน โอ้ นี่ถือว่าชิ้นใหญ่นะเนี่ย ถ้าชิ้นประมาณนี้โตมาใบก็น่าจะกัดสีเลยนะครับ เออ เราจะทำไง ซอยอีกรอบไหม ไม่เอาดีกว่าเนาะ เอาชิ้นประมาณนี้แหละนะครับ โตไวดี <laughs> ไป ไส้กลางนี้เราไม่เอานะ เนี่ย ไส้กลางนี้ผมไม่เอา อันนี้มันดูแบบเหมือนจะ เนี่ย เหมือนจะเน่า เนี่ย เราก็ไม่เอา นี่ครับ อันนี้คือน้ำเปล่านะทุกท่าน อันนี้คือน้ำเปล่านะครับเนี่ย น้ำเปล่า เราก็จะซอยแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ซอยชิ้นเล็กมากนะครับ นี่ โอ้ ได้หลายชิ้นอยู่นะ ได้หลายชิ้นอยู่นะครับทุกท่านครับ อันนี้ผ่าตรงนี้เลย นี่ อันนี้ได้ หนึ่งต้น อ่ะอาจจะหลุดเฟรมไปบ้างนะครับทุกท่านพอดีมันต้องเล็ง <laughs> มันต้องเล็งเนาะ เล็งในการผ่านะครับ ตรงนี้มันเน่าเราก็ตัดทิ้งนะเนี่ย เนี่ย นี่ตัดทิ้ง นี้น่าจะได้สามชิ้น อืม ชิ้นก็ไม่เล็กนะครับเนาะพอประมาณ ไม่เล็กเกินไป ถ้าชิ้นเล็กชิ้นเล็กถามว่างอกไหมงอกนะครับชิ้นเล็กก็งอก แต่มันจะงอกช้าแล้วก็ มันจะโตช้านะครับแต่ ข้อดีของชิ้นเล็กคือฟอร์มสวย อืม จากที่ สังเกตมานะครับ ประสบการณ์การผ่าบอนสีมา อ่าสามร้อยห้าสิบหกปี <laughs> โมอีกละ นี่ครับชิ้นก็ประมาณนี้เนาะ อู้ได้หลายชิ้นอยู่นะ ตอนแรกกะว่าจะได้สัก เออ ชิ้นสองชิ้นนะครับต้นสองต้นอย่างนี้ก็พอใจแล้วนะครับ แต่นี่ได้เยอะอยู่นะ ถือว่าประสบความสำเร็จ นี่แหละครับอายุ อายุเอ่อ อายุของจอมบอนสี สี่เดือนนะครับสี่เดือน ได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะเนี่ย สี่จอมสี่เดือน ถือว่าประสบความสำเร็จ อ่ะ โอเคทุกท่านได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ นี่ เห็นไหมเยอะอยู่นะครับ รองอก <laughs> ท่านไหนรอก็ รองอกเลยนะครับเดี๋ยวไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาลงวัสดุชำกันนะครับ นี่ครับทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบอนสีหนึ่งเดียวในจักรวาลเนาะก็ได้หลายชิ้นอยู่นะ เนี่ยได้เยอะอยู่นะครับแต่ต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะงอกหมดหรือเปล่าจะงอกกี่ต้นจะเน่ากี่ชิ้น <laughs> ลุ้นอีกที ผ่าได้แบบนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันจะมันจะงอกหมดมันจะได้อันนี้ทุกต้นทุกชิ้นไม่ใช่นะครับเนาะเราต้องมาลุ้นอีกทีแต่ที่แน่ๆได้แล้วก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้น ใช่ใช่เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้นใช่ห้าชิ้นนะครับที่ที่ได้แล้วหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ละห้าต้นนี่ นี่ครับท่านไหนที่รอหนึ่งเดียวในจักรวาลก็รออีกนิดนะครับเพิ่งผ่าหัวเนาะ เผื่องอกออกมาราคาก็น่าจะลงแล้วล่ะณเวลานั้น <laughs> โอเคครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนมีประมาณนี้นะครับวันนี้ทำคลิปผ่าหัวให้ชมนะครับเนาะ ก็สรุปแล้ว จอมบอนสีสี่เดือนนะครับหัวใหญ่นะครับแล้วก็ อย่างที่เขาว่านั่นแหละสามเดือนสี่เดือนนะครับสำหรับไม้จอมก็เอามาผ่าได้เลยนะครับ เบิดชัยก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ